ไดฟุกุ เย้ เป็นร้านบ้านเตาอบนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Ten Pam Channel คลิปนี้นะคะ เต็นก็จะมา ลองกินนี่ ไดฟุกุ เย้ ก็คือ นะคะ เป็นร้านบ้านเตาอบนะคะ ไปเจอมาลูกละ39 บาท ก็เลยซื้อมาทำไมต้องตลอดเลยงง นี่ก็ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะว่าหน้าตามันจะน่ากินขนาดไหน อยากกินมาก นี่บ้านเตาอบนะคะ ใครอยากกินก็ไปซื้อได้ที่บ้านเตาอบ น่ากินมาก เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่า จาน อันนี้เป็นไส้ถั่วแดงนะคะ เพราะที่ไปดูมีแต่ไส้ถั่วแดง กลิ่นมันก็คือกลิ่นแป้งที่เขาใช้โรยอ่ะเนี่ย นี่ก็คือหน้าตาของน้องนะคะ น่ากินมาก ก็คืออุ้ยนุ่มมาก เดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยนะคะ โอ้สตรอเบอรี่หอมมาก 3 2 1 โดนแต่แป้งกับถั่วแดง เดี๋ยวเรามาลองกับสตรอเบอรี่ลองแบบทั้งชิ้นเลยนะคะ อ้าว สตรอเบอรี่เปรี้ยว รวมๆแล้วโอเคมากเลยทุกคน ราคาก็จับต้องได้ ลูกละ39 บาทก็ไม่แพงนะ ก็ลูกพอประมาณใหญ่อยู่ แต่สตรอเบอรี่เปรี้ยวมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Ten Pam Channel ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถไปติดตาม IG เต็นได้ที่ IG tenpam_youtube นะคะ เพื่อนๆอยากแนะนำอะไรเกี่ยวกับการตัดต่อก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ มาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์นะคะ สำหรับคลิปนี้ Ten Pam Channel ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ทุกการไลค์ทุกการแชร์นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่ทำให้ Ten Pam Channel มีผู้ติดตามถึง100คนนะคะ ก็อยู่กันไปนานๆนะคะ แล้วก็เพิ่ม คนติดตามก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะพยายามทำคลิปดีๆขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ต้องไปแล้ว บ๊ายบาย